สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชมช่อง JR Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันเป็นคลิปที่2นะครับเรามาตามต่อกับสูตร เลือกคู่คี่นะครับหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ สูตรแรกจะเป็นเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเลือก คู่คี่หลัก10ให้นะครับในคลิปนี้นะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับสูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับสูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติ อนาคตเราก็ไม่ทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ก็ วิเคราะห์ข้อมูลหรือว่าตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับรับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยก่อนนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับที่เราลงไว้ได้เลข3นะครับ ได้เลข3ผลรางวัลที่ออก5 7นะครับโทษทีไม่ใช่5นะครับ5นี้เป็นหลักหน่วยนะครับ725นะครับ725สูตรคู่คี่ เราได้เลข3นะครับงวดที่แล้วหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยบน ตัวที่มาคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับ สูตรนี้จะมีผิด1งวดนะครับ เข้ามา5งวดแล้วก็มาผิดแล้วก็เข้ามา4งวดนะครับ งวดนี้เรามาตามต่อนะครับกับสูตรนี้ ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับของสูตรนี้ก็จะเป็น หลัก10ล่างนะครับหลัก10ล่างบวกด้วยหลัก10เลขท้ายครั้งที่1หลัก10ล่างก็คือเลข7นะครับ บวกด้วย10ท้ายครั้งที่1นะครับ 10ท้ายครั้งที่1ก็คือเลข3นะครับ7บวก3เป็น10นะครับได้เลข0นะครับ ได้เลข0เป็นเลขคู่นะครับหลักหน่วยนะครับจะมาเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับแต่งวดนี้นะครับงวดนี้สูตรคู่คี่ หลักหน่วยบนนะครับมันขัดกันนะครับกับอีกหนึ่งสูตรที่มีอยู่นะครับ ก็เลยไม่แน่ใจนะครับว่างวดนี้เราจะเลือกตัวไหนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับที่ว่าขัดกัน ของงวดที่แล้ว ผมก็ดูเปรียบเทียบกันมันก็ได้ตัวเดียวกันนะครับสูตรนี้ก็เคยเป็นสูตรเก่านะครับเคยเป็นสูตรเก่า แล้วก็เคยลงนะครับเคยลงแล้วก็ผิดนะครับ งวดที่ผิดลงมา ตั้งแต่เดือนเมษานะครับของเมษาแล้วก็มาผิดแล้วก็หยุดไปนะครับหลังจากที่ ผิดก็ยังเข้าต่อนะครับ สูตรนี้งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก628นะครับหลักหน่วยบนนะครับเป็นเลข คู่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่นะครับหลักหน่วยบน ได้เลข0นะครับหลักหน่วยคือเลข8เป็นเลขคู่นะครับ งวดที่2นะครับได้เลข1นะครับเป็นเลขคี่หลักหน่วยบนคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่ งวดที่3ได้เลข5เป็นเลขคี่นะครับออก307นะครับ307งวดต่อมานะครับได้เลข3เป็นเลขคี่ออก6603นะครับหลักหน่วยคือเลข3นะครับ เป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับได้เลข2เป็นเลขคู่นะครับออก538หลักหน่วยคือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมาได้เลข6นะครับออก422นะครับหลักหน่วยคือเลข2นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับได้เลข4นะครับ ออก270นะครับหลักหน่วยคือเลข0นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับได้เลข7นะครับออก787นะครับหลักหน่วยคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ ได้เลข2นะครับออก727นะครับเลข2หลักหน่วยนะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับได้เลข1นะครับงวดนี้ออก579นะครับหลักหน่วยคือเลข9นะครับเป็นเลขคี่ แล้วก็งวดที่ผิดนะครับได้เลข7นะครับเป็นเลขคี่แต่ผลรางวัลที่ออก972นะครับหลักหน่วยเป็นเลขคู่นะครับเป็นเลขคู่ งวดนี้ผิดนะครับงวดที่ผิด แล้วก็งวดต่อมานะครับ9บวก7เป็น16 16บวก9เป็น25นะครับได้เลข5ผลรางวัลที่ออก861นะครับ861หลักหน่วยคือเลข1นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ แล้วก็งวดต่อมานะครับ9บวก6เป็น15 15บวก4เป็น19ได้เลข9นะครับได้เลข9เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก517นะครับหลักหน่วยบนนะครับคือเลข7เป็นเลขคี่ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมา 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7นะครับได้เลข7เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก7 2 5หลักหน่วยคือเลข5นะครับเป็นเลขคี่นะครับอันนี้เป็นสถิติที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เคยลงมาแล้วนะครับเคยลงมาแล้วก็พอผิดงวดนี้ก็หยุดไป หลังจากที่ผิดก็ยังเข้ามานะครับยัง เข้ามา แล้วก็กับงวดที่แล้วนะครับงวดที่แล้วสูตรเก่าที่ลงให้ดูสูตรนี้ไม่ได้ลงนะครับงวดที่แล้วลงสูตรนี้สูตรเดียวได้เลข3เป็นเลขคี่เหมือนกัน แล้วก็สูตรนี้ได้เลข7นะครับสูตรนี้ได้เลข7ก็เป็นเลขคี่ครับชนกันเป็นเลขคี่เหมือนกันแต่งวดนี้นะครับแต่งวดนี้สูตรนี้ได้เลขคู่ เรามาดูสูตรนี้นะครับ จะได้เลขคู่หรือเลขคี่ ของงวดนี้นะครับสูตรนี้5บวก2เป็น7นะครับ7บวก2เป็น9นะครับได้เลข9เป็นเลข9นะครับ หลักหน่วยบนนะครับจะเป็นเลขคู่หรือเลขคี่นะครับถึงว่างวดนี้มันมีความขัดแย้งกัน กับ2สูตรที่มีอยู่นะครับ สูตรนี้ลงนะครับงวดที่แล้ว เข้ามา งวดที่แล้วได้เลข3งวดนี้ได้เลข0นะครับ งวดนี้ได้เลข0ส่วนสูตรนี้งวดที่แล้วไม่ได้ลงนะครับไม่ได้ลงแต่ก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกัน ก็ สถิติก็อย่างที่เห็นนะครับมีผิด1งวด จริงๆก็ถือว่าเดินดีนะครับสูตรนี้ เข้ามาก็1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ10งวดแล้วก็มาผิดนะครับหลังจากที่ผิดก็หยุดไปนะครับไม่ได้ลงต่อ ก็เอาสูตรใหม่คือสูตรนี้มาแทน หลังจากที่ผิดก็เข้ามา3งวดนะครับ3งวดกับงวดที่ผ่านมา งวดนี้งวดที่4นะครับแต่งวดที่แล้วมันชนกันมันตรงกันนะครับอันนี้ได้เลข7สูตรนี้ได้เลข3เป็นเลขคี่เหมือนกันแต่งวดนี้มันขัดกันนะครับท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับว่า เราจะเลือกตัวไหนนะครับงวดนี้ระหว่าง เลขคู่กับเลขคี่นะครับ มีความขัดแย้งกันนะครับ อันนี้เป็นสูตรเลือกคู่คี่หลักหน่วยบนนะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันของสูตรนี้3ตำแหน่งนะครับก็จะเป็นหลักหมื่นบวกหลักสิบบนนะครับบวกหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่1นะครับ3ตำแหน่ง ทีนี้เรามาดูสูตรเลือกคู่คี่หลักสิบนะครับหลักสิบบน ก็จะลงให้2สูตรเหมือนกันนะครับเปรียบเทียบกันไปนะครับ2สูตรเหมือนกัน สูตรเลือกคู่คี่หลัก10นะครับสูตรนี้จะมีผิดอยู่2งวดนะครับเข้ามางวดแรกจากงวดที่ออก395งวดแรกนะครับ8บวก3เป็น11บวก2เป็น13ได้เลข3นะครับได้เลข3เป็นเลขคี่อันนี้เป็นหลัก10แล้วนะครับได้เลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก395หลัก10นะครับหลัก10คือเลข9เป็นเลขคี่ งวดที่2นะครับ5บวก5เป็น10บวก6เป็น16นะครับได้เลข6เป็นเลขคู่ ผลรางวัลที่ออก307นะครับหลัก10คือเลข0เป็นเลขคู่นะครับ งวดต่อมานะครับได้เลข8ออก603นะครับหลัก10เป็นเลข0เป็นเลขคู่งวดนี้ผิดนะครับ ได้เลข2เป็นเลขคู่ผลรางวัลที่ออก538นะครับผิดงวดต่อมานะครับได้เลข6นะครับเป็นเลขคู่ผลรางวัลที่ออก422หลัก10คือเลข2นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับได้เลข9นะครับผลรางวัลที่ออก270หลัก10นะครับคือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับได้เลข2นะครับ ผลรางวัลที่ออก787หลัก10นะครับคือเลข8เป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ7บวก2เป็น9 9บวก6เป็น15นะครับได้เลข5ออก272นะครับหลัก10คือเลข7เป็นเลขคี่ งวดต่อมา2บวก1บวก2เป็น5นะครับออก579หลัก10คือเลข7นะครับ เป็นเลขคี่นะครับ งวดต่อมา9บวก9เป็น18 18บวก7เป็น25นะครับผลรางวัลที่ออก972หลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดนี้ผิดนะครับ2บวก7เป็น9 9บวก2เป็น11ได้เลข1นะครับออก861นะครับ ผิดนะครับงวดนี้ งวดต่อมานะครับ1บวก6เป็น7 7บวก6เป็น13ได้เลข3เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก517นะครับหลัก10คือเลข1เป็นเลขคี่ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับ7บวก4เป็น11บวก1เป็น12นะครับได้เลข2เป็นเลขคู่ ผลรางวัลที่ออก725นะครับ เป็นเลขคู่นะครับเข้ามาของงวดนี้นะครับ ของงวดนี้9บวก5เป็น14 14บวก2เป็น16นะครับได้เลขคู่นะครับ ได้เลขคู่ หลัก10บนนะครับจะมาเป็นเลขคู่หรือเปล่านะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บน ตำแหน่งที่เราเอามาใช้บวกกันนะครับ3ตำแหน่งก็จะเป็นหลักหน่วยบนนะครับหลักหน่วยบน บวกด้วยหลักร้อยเลขท้ายครั้งที่2หลัก10เลขท้ายครั้งที่2นะครับ3ตำแหน่ง หลักหน่วยบน ร้อยท้ายครั้งที่2แล้วก็10ท้ายครั้งที่2นี้เรามาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนเหมือนกันนะครับสูตรที่2นะครับ เอามาเปรียบเทียบกันนะครับ2สูตร สูตรนี้สถิติเข้ามายังไม่ผิดนะครับ8งวดยังไม่ผิด1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ8งวดนะครับยังไม่ผิดสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ งวดแรกที่เริ่มเข้ามานะครับจากงวดที่ออก 270นะครับ270 9บวก1เป็น10 10บวก9เป็น19นะครับได้เลข9เป็นเลขคี่นะครับผลรางวัลที่ออก270หลัก10นะครับหลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดที่2นะครับ7บวก0บวก5เป็น12นะครับได้เลข2เป็นเลขคู่นะครับ ผลรางวัลที่ออก787นะครับหลัก10คือเลข8นะครับเป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ0บวก5บวก6เป็น11นะครับได้เลข1ผลรางวัลที่ออก272นะครับหลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดที่4นะครับ0บวก1บวก8นะครับเป็น9ได้เลข9นะครับผลรางวัลที่ออก579หลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมาครับ8บวก1เป็น9 9บวก4เป็น13นะครับได้เลข3เป็นเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออก972นะครับหลัก10คือเลข7นะครับเป็นเลขคี่ งวดต่อมานะครับ9บวก4เป็น13 13บวก5เป็น18นะครับได้เลข8ผลรางวัลที่ออก861นะครับหลัก10นะครับหลัก10คือเลข6เป็นเลขคู่ งวดต่อมานะครับ9บวก1เป็น10บวก7เป็น17ได้เลข7นะครับ ผลรางวัลที่ออก517หลัก10คือเลข1นะครับเป็นเลขคี่นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ1บวก2เป็น3 3บวก9เป็น12นะครับได้เลข2ผลรางวัลที่ออก725หลัก10นะครับคือเลข2เป็นเลขคู่นะครับอันนี้สถิติที่ผ่านมานะครับ8งวดยังไม่ผิดสำหรับสูตรนี้ เรามาดูงวดนี้นะครับจะตรงกันหรือไม่กับสูตรแรกที่เราดูไป5บวก7บวก0นะครับเป็น12นะครับได้เลข2ได้เลข2เป็นเลขคู่นะครับจะมาหรือไม่นะครับจะเดินต่อหรือเปล่าสูตรนี้ เป็นเลขคู่เหมือนกันนะครับกับ สูตรแรกที่ดูนะครับสูตรแรกที่ดูได้เลข6นะครับเราได้เลข6ได้เลข6เป็นเลขคู่นะครับเป็นสูตรเลือกคู่คี่หลัก10บนนะครับ สูตรนี้ได้เลข2เหมือนกันนะครับเป็นเลขคู่เหมือนกันนะครับ จะเดินต่อหรือไม่นะครับถึงความน่าจะเป็นถ้าว่าไปก็ได้เลขคู่ทั้ง2สูตรก็คิดว่าความน่าจะเป็นก็มีมากกว่านะครับส่วนหลักหน่วยก็ อย่างที่บอกนะครับอย่างสูตรที่ลงให้ดู สูตร1ได้เลขคู่สูตร1ได้เลขคี่เดี๋ยวเราค่อยไปพิจารณากับ หลักตัวไหนว่าจะเป็นตัวเด่นนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับกับสูตรเลือกคู่คี่ หลัก10หลักหน่วยบนนะครับของงวดวันที่1สิงหาคม2564นะครับ ก็ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ ก่อนที่จะนำไปใช้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ JR Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube แล้วก็กดที่กระดิ่งนะครับ เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ ขอทุกท่านจงโชคดีร่ำรวยสมหวังทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ